สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M นะครับ ถามกันมาเยอะว่า พัดลม เวลาใช้เสียงดังเกิดจากสาเหตุอะไร วันนี้เราก็จะมา ดูสาเหตุกันนะครับ ก็มีหลายสาเหตุด้วยกันที่ทำให้พัดลมดังนะครับ ระหว่างการใช้ เดี๋ยวเรามามาดูสาเหตุกันครับ เดี๋ยวเราจะแก้ แกะให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ ก็ส่วนมากพัดลมที่ก็เขาทำมาเนี่ยมันก็ สมประกอบ ส่วนมากนะ ก็จะมีบางส่วนที่ว่า มีผิดพลาดบ้างเนี่ยเราก็เวลาเราประกอบก็ประกอบให้ ให้สนิทให้ดีนะครับ อย่างตัวตัวนี้ อย่างพัดลมตัวนี้ฮะ อย่างตัวนี้มันมาเวลาซื้อมาส่วนส่วนขานี่นะครับ ส่วนขานี่กับ ตัวตัวฐานล่างเนี่ย เราจะต้องประประกอบเองนะครับเนี่ยจะมีมีรอยครับเนี่ยมีมีรอยตรงเนี้ย ตอนที่เราประกบเข้าไปนะ พยายามดูให้ให้เข้าสนิทนะ เนี่ยตัวตัวเชื่อมตรงเนี้ย ตัวมันก็จะมีเป็นล็อกของมัน มันก็จะประกบเข้าไปเนี่ยเราดูให้สนิท ก็เป็นสาเหตุตัวนี้จะจะส่วนมากจะจะเจอเยอะนะ จะเจอเจอเยอะที่ว่าเราประกบไม่สนิทแล้วจะดังตัวเนี้ย ซึ่งสาเหตุ ก็ก็เพราะแบบเนี้ยมันประกบไม่สนิทเราเวลาเราประกบก็ ดูนิดนึงแต่ถ้ามันแก้ไม่หายก็มีเทคนิคก็ใช้ ใช้ตัวเนี้ย เนี่ยเป็นเทปกาวอย่างเงี้ย แปะ แปะตรงที่มันมันมันดังนะครับ ตรงที่มันดังเนี้ยแปะ แปะนิดนึงก็จะแก้หาย แล้วก็บริเวณด้านล่างนะครับ เนี่ย ส่วนด้านล่างนี้ก็จะดังทำให้ดังได้นะเนี่ย ตามขาเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นรอยประกบ สามารถแกะได้หมดตรงเนี้ย แกะดูว่าตรงไหนมันมันดังเราก็เอาให้มันสนิทอ่ะ พวกตรงนี้ก็จะจะมีเป็น สกรูไขนะครับให้สนิท เนี่ยรอยรอยแถวเนี้ยก็จะจะสามารถดังได้หมดรอยขามันเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ยนะ เนี่ย เราก็จะดูแบบเนี้ยให้สนิท ส่วนถ้าเวลา แก้ไขแล้วมันยังดังอยู่เนี่ยก็อย่างที่บอกละตัวเนี้ยฮะ แปะนิดนึง มันก็จะไม่สั่นเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันสามารถสั่นสั่นสั่นได้เวลาใช้ ใช้นี้แปะนิดนึงก็หาย ก็เป็นสาเหตุส่วนทางทางขานะครับส่วนขาของตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาดูทางด้านบนนี้ อย่างทางด้านบนนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ แถวตะแกรงนี้ก็ดังได้ นี่ครับ เนี่ยส่วนส่วน รอยต่ออย่างเงี้ย ตะแกรงนี้ครับรอยประกบเนี่ยแถวนี้ก็สามารถดังได้ เนี่ยเหล็กรอยที่ที่ว่าตรงนี้มันไม่ค่อยสนิทเนี่ยนะบางครั้งหนึ่งอันหรือสองอันเนี่ยมันหลุดออกมาเงี้ยมันก็ดังได้เหมือนกันครับ ซึ่ง ตะแกรงแบบเนี้ยเวลาล้างก็ต้องระวังนิดนึง ไม่มีประกบ สาเหตุก็สามารถดังได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง ตรงส่วนนี้ ตรงนี้ไขออกมา นี่ฮะ สาเหตุที่ดังตรงนี้ก็ดังได้อีกเหมือนกัน ส่วนนี้ก็เวลาเวลาล้างทำความสะอาดหรือว่าอะไร แกะออกมาเนี่ยเราต้องดูประกบให้สนิทนะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็สามารถดังได้ สร้างความรำคาญให้เวลาเราใช้พัดลมได้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ยี่ห้อนี้จะเป็นประกบนะแต่บาง บางยี่ห้ออย่างอย่างตัวนู้นนี่จะเป็น แนบเข้าไป แล้วก็ไขตัวเนี้ยถ้าถ้าไม่สนิทก็สามารถดังได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ ตัวล็อกตัวสายเนี่ย ตัวนี้ก็สำคัญนะครับตัวนี้ก็ต้องไขมีมี นี่นะครับ จะเป็นไขควงไข ให้สนิทตัวเนี้ยถ้าไม่สนิทก็สามารถดังได้เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็ตัวไขเข้าไป เวลาเราล้างพัดลมหรืออะไรเนี่ยไขไขก็ต้องสนิทเหมือนกัน ไม่งั้นก็เป็นสาเหตุให้ดังได้เหมือนกัน ก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากช่อง Som A 2 M นะครับ ก็มีแบบมีประมาณแค่เนี้ยพัดลมนะที่ที่ดังนะแล้วก็มีอย่างส่วนเนี้ย อย่างส่วนนี้นะพัดลมเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นบูชนะเนี่ยถ้าใช้ไปนานๆนะตัวนี้มันจะสามารถเขย่าขยับอย่างเงี้ยมันจะเลื่อนเลื่อนเข้าออกเข้าออกได้นิดนึงนะ เวลาใช้พัดลมถ้ากดลงกดหน้าพัดลมลงเนี่ยมันจะดังคึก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 ดังดังเสียงแบบคึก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 ด้านในเนี่ย ส่วนนี้นะครับ <laughs> เกินความสามารถของเรานะก็ต้องเป็นเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญแล้ว มันเป็นบูชอ่ะเป็นบูชแกนแกนกลางพัดลมนะ แต่ถ้ามาใหม่ๆเนี่ยตรงนี้มันจะสนิทนะ ตัวเนี้ย พอใช้ใช้ไปมันก็ มันคล้ายๆกับมันเคลื่อนออกมานิดหนึ่งอ่ะมันขยับดูเงี้ยมันจะมันดังคึกๆเลย เวลาพัดลมหมุนเวลาเรากดกดลงอย่างเงี้ย กดให้พัดลมหน้าต่ำลงมาพัดลมตั้งโต๊ะนะมันก็สาสามารถดังได้นะแต่ถ้าแก้ก็คือตั้งให้ตรง ขยับให้ตรงขึ้นไปอย่างเงี้ย เวลาเวลาใช้พัดลมก็ให้มันให้มันให้มัน ตรงอย่างนี้มันก็จะไม่ดังแต่เวลากดลงมาก็จะดัง ก็เป็นสาเหตุแบบนี้ครับที่ทำให้พัดลมดังนะครับส่วน ดังจากใบก็ดังดังแรงเกินไปอะไรก็อะไรอย่างเงี้ยมันก็ บางรุ่นบางยี่ห้อมันก็สามารถทำให้เสียงดังได้เหมือนกัน เปิดแรงก็ดังดังจากการหมุนอันนี้มันไม่ใช่อุปกรณ์เสีย ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากช่อง Som A 2 M นะครับ ถามกันมาก็มาทำ สาธิตให้ดูนะครับว่ามัน เกิดจากอะไรนะครับ ชอบก็กดติดตามช่อง Som A 2 M กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ